กระทรวงพาณิชย์ออกมาชี้แจงชัดเจนนะคะว่ากรณีบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ระหว่างไทยและสหรัฐอเมริกาว่าด้วยความร่วมมือด้านแรร์เอิร์ธหรือแร่หายากนะคะซึ่งหลายฝ่ายกังวลว่าไทยอาจต้องเลือกข้าง ก่อนอื่นนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะนางสุภจีนะคะสุธรรมพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะคะยืนยันว่าข้อตกลงนี้เป็นเพียงกรอบความร่วมมือเท่านั้นไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายและสามารถยกเลิกได้ทุกเมื่อหากไม่เป็นประโยชน์กับประเทศนะคะเธอย้ำว่า MOU นี้ไม่ได้บังคับให้ไทยเลือกข้างสหรัฐพร้อมเผยว่าจีนเนี่ยเข้าใจดีและยังแสดงความร่วมมือกับไทยด้วยคุณสุภจีกล่าวว่าเราไม่มีแรร์เอิร์ธค่ะแต่จีนมีอยู่ถึง เก้าสิบ